สวัสดีค่ะทุกคน มินาซังคนนิจิวะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นเหมือนเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นนามหนึ่งโนะนามสองค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ ไวยากรณ์นี้นะคะ คำนามหนึ่งโนะคำนามสองโนะตัวนี้นะคะ เป็นการเชื่อมคำนามกับคำนาม คำนามหนึ่ง คำนามสอง แสดงความเป็นเจ้าของ โนะตัวนี้นะคะ ใช้เชื่อมคำนาม ยกตัวอย่างเช่น
私の本です。
โนะเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของ ประโยคนี้แปลว่า หนังสือเป็นของฉัน แสดงความเป็นเจ้าของว่าหนังสือเล่มนี้เป็นของฉันนั่นเอง ตัวอย่างที่สองนะคะ
これは私の家です。
โนะเยเดส โคเรวะ วะตัวนี้นะคะ เป็นการชี้ประธานโคเร
これは私の家です。นี่คือบ้านของฉันค่ะ
โนตัวนี้นะคะ เป็นการเชื่อมคำนามกับคำนามเข้ากันนะคะ ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับไวยากรณ์ตัวนี้ ถ้าทุกคนยังไม่เข้าใจนะคะ สามารถกลับไปทบทวนได้อีกรอบหนึ่งหรือหลายๆรอบเลยก็ได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับไวยากรณ์คลิปนี้
เราพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ถ้าทุกคนยังไม่เข้าใจสามารถทบทวนไวยากรณ์คลิปนี้ได้ใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ